สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้มาพบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ผมจะลงคลิปทุกๆวันนะครับ เป็นพระบ้านๆพระเดิมๆเลยครับ ราคาแบ่งปันครับ เป็นพระเก่าเก็บเลยนะครับ เดี๋ยวพวกพี่ๆดูก็น่าจะรู้นะครับว่าพระเก่ากับพระใหม่อะไรมันดูแตกต่างกันเยอะเลยครับ มาพวกองค์แรกเลยครับ เป็นนางกวักไม่ทราบที่ครับ พี่ดูเนื้อหาครับ เก่ากึกเลยนะองค์นี้ แต่ไม่ทราบที่นะครับ องค์นี้ขอเจ็ดร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อปานขี่นกครับ พี่ดูเนื้อดินครับ ดูความเก่าครับ ดินแห้งดินเก่านะ พิมพ์ลายคมชัดนะ ดูด้านหลังครับ แต่ผงอุดไม่อยู่แล้วนะครับ องค์นี้ขอเก้าร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อเพชรพิจิตรครับ พิมพ์มือแปรครับ แต่จะสึกหน่อยนะครับ พี่ดูครับ ชัดไหมครับ พี่ดูความเก่าครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับ ดูเนื้อหาครับ อาจจะสึกหน่อยครับ ถ้าพระไม่ดีจริงเขาไม่แขวนจนสึกหรอกครับ มีดินเบ้าดินอะไรเรียบร้อยครับ องค์นี้ขอเก้าร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นงบน้ำห้อย หลวงพ่อโบ้ยครับ พี่ดูเนื้อหาดู พิมพ์ดูทรงครับ ดูความเก่าครับ แป๊บนะครับ จะมืดหน่อยครับ พี่ดูความเก่าครับ องค์นี้ขอแปดร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นพระหล่อโบราณไม่ทราบที่ครับ แต่พี่ดูเนื้อหาครับ ดูพิมพ์ดูทรงดูหน้าดูตาครับ เก่ากึกเลยนะองค์นี้ แต่ไม่ทราบที่นะครับ องค์นี้ขอแปดร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นมเหสวนหลวงพ่อโบ้ยเป็นเนื้อตะกั่วครับ พี่ดูเนื้อตะกั่วขึ้นไข่ครับ ดูเป็นธรรมชาติไหมครับ ไข่เนื้อตะกั่วเป็นพระบางนะครับ พี่ดูครับ บางเฉียบเลยครับ องค์นี้ขอเก้าร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่ครับหลวงพ่อทับไหมครับ เนื้อออกเขียวๆนะครับพี่ พี่ดูร่องนิ้วร่องอะไรครับ ดูดินเบ้าครับ ดูเนื้อ เนื้อหาครับ องค์ไม่ใหญ่มากนะครับ แขวนคอพอดีเลยครับพอใส่กรอบแล้วแขวนคอ ดูครับ ดูเนื้อหาครับ ดูด้านก้นครับ ความเก่ามันทำมันไม่ได้ครับ องค์นี้ขอหนึ่งพันครับ ต่อไปครับ เป็นพระปิดตาสายวัดเขาห่อครับ พัทลุงครับ พี่ดูเนื้อ พระปิดตาสายวัดเขาห่อครับ เป็นเนื้อขันลงหินแม่อย่างนี้ เนื้อเก่ากึกเลยนะครับ พี่ดูครับ องค์นี้ขอหนึ่งพันครับ เป็นเนื้อขันลงหินครับ ต่อไปครับ เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่ครับ แต่พี่ดูเนื้อครับ ดูความเก่าเขาเรียกเนื้ออะไรไม่รู้ครับ เนื้ออย่างนี้ มีโค้ดด้วยนะครับ องค์นี้ขอแปดร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดพิมพ์บีครับ พี่ดูองค์นี้ ยังสวยอยู่เลยนะครับ ดูคราบดินเบ้าครับ คราบดินเบ้าตามซอกครับ ผิวยังไม่เปิดเลยนะครับ นี่ไงครับ รอยเปิดนิดเดียวครับ ดูด้านข้างครับ เป็นพิมพ์บีนะครับ ลองหาใน Google ดูครับ ดูด้านก้นครับ มีรอยช่อเรียบร้อยนะครับ องค์นี้ขอ สี่พันห้าร้อย ครับ พระยังสวยอยู่เลยนะครับ ต่อไปครับ เป็นพระหล่อโบราณไม่ทราบที่ครับ เป็น ปางนั่งสมาธิครับ ไม่ทราบที่นะครับ แต่ว่า เป็นเนื้อทองเหลืองรมดำครับ มีกิ่งด้วยนะครับ องค์นี้ขอเจ็ดร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นพระหล่อโบราณ พ่อท่านเขียวไหมครับหรือหรือว่าหลวงพ่อเขียวอะไรเนี่ย พี่ดูหน้าดูตาดูพิมพ์ดูทรงครับ เก่าแน่นอนครับ ดูด้านก้นรอยตะไบเก่าๆเลยครับ กิ่ง หลุบลงไปในแล้ว องค์นี้ขอแปดร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นพระหล่อโบราณไม่ทราบหลวงพ่อครับ พี่ดูความเก่าครับ ความเก่ามันทำกันไม่ได้ครับ พี่ดูเอาเองก็แล้วกันนะ เดี๋ยวหาผมโกหกหลอกลวงไงครับ พี่ดูเอาสายตาพี่เลยครับ พระเก่าพระใหม่มันดู ดูแตกต่างกันเยอะเลยนะผมว่า ที่ผมไปเช่ามาคือผมดูธรรมชาตินะครับ องค์นี้ขอแปดร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นพระไพรีพินาศครับ ไม่รู้รุ่นไหนปีไหนนะครับ แต่พี่ดูคราบน้ำทองครับ พี่ลองไป search เอาเองก็แล้วกันนะครับ ผมไม่ทราบรุ่นครับ ไม่ทราบปีด้วยครับ แต่ความเก่าไม่ต้องพูดถึงครับ ตัวหนังสืออะไรคมชัดครับ องค์นี้ขอเจ็ดร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อ ทบไหมครับอย่างนี้ อยู่ในถุงซีลเก่าๆเลยครับ เป็นสี่เหลี่ยมครับ เนี่ยเขียนยันอย่างนี้นะครับ สองสี่อะไรไม่รู้ครับ องค์ไม่ใหญ่มากนะ องค์เล็ก องค์นี้ขอหกร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นพระหล่อโบราณเนื้อทองเหลืองครับ พี่ดูเนื้อทองเหลืองแห้งเก่าเลยนะครับ ดินเบ้ายังติดอยู่เลยนะครับ แต่ไม่ทราบที่นะ ไม่ทราบวัด เก่ากึกเลยนะครับ นี่ไง สองสี่หกศูนย์ครับ เนี่ยวัดบ่อพิษอะไรเนี่ย องค์นี้ขอแปดร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อปานขี่ครุฑไหมครับอย่างนี้ ครุฑว่าขี่อะไรไม่รู้ครับ แต่พี่ดูเนื้อครับ ดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงครับ เนื้อเป็นธรรมชาตินะครับ อุดเดิมๆเลยครับ องค์นี้ขอพันห้าต่อไปครับ เป็นปู่ทวด ปีศูนย์แปดครับ เอ้ศูนย์แปดว่าศูนย์เจ็ดครับ รุ่นทะเลซุงครับ องค์นี้ขอเก้าร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นพระกุชนะสงครามครับ เนื้อออกดำๆนะครับ ดูพิมพ์อะไรชัดครับ คมครับ พี่ดูเอาเองก็แล้วกันครับ เดี๋ยวหาผมโกหกอีก องค์นี้ขอแปดร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเนื้อว่านปีสองสี่เก้าเจ็ดครับ เนื้อออกขาวๆหน่อยนะครับ แต่พี่ดูเนื้อดูธรรมชาติครับ ธรรมชาติโกหกไม่ได้ครับ เนื้อว่านธรรมชาติของเนื้อว่านครับ แห้งแก๊กเลยครับ วงนี้ขอพันสองครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดปีปีปีไหนวะ ที่เขา บล็อกเมฆพัดครับ ไม่รู้ปีไหนมัน แต่เป็นพระหล่อโบราณครับ พี่ดูดูความเก่าครับ ยังสวยวิ่งอยู่เลยนะครับ พี่ดูรอยตะไบเก่าๆเลยครับ องค์นี้ขอสองพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดหน้าลิงครับ ปีปีไหนไม่รู้ ยังสวยอยู่เลยนะครับ ดู ดูด้านในครับ จีวรอะไรชัดลึกตาเป็นเม็ดเลยนะครับ ผมไปเช่ามันตามบ้านนะครับ อยู่ในกรอบอย่างนี้นะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งเลยนะครับ องค์นี้ขอหนึ่งพันครับ และมาพบองค์สุดท้ายครับ เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยม เขาเรียกพิมพ์เข้าตอกแตกไหมครับ หรือพิมพ์อะไรแล้วผมก็ไม่แน่ใจครับ แต่พี่ลองดูเนื้อซะก่อน ดูธรรมชาติครับ พี่ดูครับ ดูธรรมชาติดูเนื้อ มียันด้านหลังด้วยครับ พี่ดูเก่าไหมครับ เก่ากึกเลยครับองค์นี้ องค์นี้ขอพันห้าครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกพี่ๆสนใจก็โทรมาได้เลยครับ ศูนย์หกสาม ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่ ถ้าผมผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับอ๋อสมมุติถ้าราคาแพงแพงเกินไปหรือยังไงโทรมาต่อรองดูได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ